ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็หายไปหลายวันพี่น้องเอ้ย ก็ไม่ได้เจอกันก็หลายวัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง พามาเบิ่งเตาถ่าน ไอ้จุดรอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 มาแหละ ก็คลิปนี้นี่สิพามาพูดถึงไอ้เรื่องของควันพี่น้อง ควันเตานี่แหละ ว่าเราจะสังเกตยังไง ว่าไม้นี่มันไหม้หมดแล้วนะ วิธีการสังเกตเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่เป็นสูตรของผม ผมสังเกตยังไง ก็คือผมสังเกตควันนี่แหละพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้นี่คือมันยังไหม้ไม่หมดพี่น้อง มันยังไหม้บ่ทันหมด เฮาเบิ่งแนวใดวะติ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฮูนี่ดีกว่าเนาะ จะได้ง่ายๆ นี่แบบนี้นะคือมันยังไหม้ไม่หมด เห็นบ่ พี่น้องสังเกตบ่ คือมันจะเป็นควันขาวเลย มันจะเป็นควันขาวและมันก็จะมองไม่เห็นรู ส่วนถ้ามันไหม้ใกล้สิหมดแล้วนี่ ไหม้ไม้ในเตาใกล้จะหมดแล้วนี่ ควันมันจะเริ่มเป็นสีฟ้าพี่น้อง เริ่มเป็นสีฟ้า พี่น้องสังเกตเบิ่ง ควันมันจะเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วก็จับเบิ่งแบบนี้นี่ แบบนี้ คือถ้ามันยังเป็นน้ำอยู่นี่แสดงว่ามันยังบ่ทันได้ไหม้หมด แต่ถ้าเราจับลูบดูแบบนี้ปุ๊บนี่ แล้วมันได้แห้งแล้ว ว้าย ควันพี่น้อง ว้าย โอ้ย เดี๋ยวเด้อ โอ้ย เดี๋ยว ว้าย ควันพี่น้อง คือเราจับดูแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาจับเบิ่งแล้วนี่ มันเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ควันมันจะเป็นสีฟ้าใสๆ แล้วนี่ แสดงว่ามันไหม้ใกล้จะหมดแล้ว เฮาก็ปิดได้ หรือว่ารอดูควันมันนี่พี่น้อง ถ้าควันมันหมดปุ๊บนี่ ก็อันนั้นก็แสดงว่ามันหมดแล้ว แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนี่พี่น้อง สังเกตเบิ่งไอ้ดินนี่พี่น้อง ดินที่เฮาไอ้ปิดใหม่นี่เห็นบ่ มันสิเปียกข้างล่าง แสดงว่านี่ทางเทิงนี่ ทางเทิงมันไอ้ เห็นบ่นี่ ทางเทิงนี่ ที่ผมปิดใหม่นี่เห็นบ่ มันสิแห้ง แล้วหม่องนี้ข้างล่างหม่องนี้นี่ มันบ่ทันได้แห้ง แสดงว่าฟืนน่ะ เตาถ่านน่ะมันไหม้ลงมาจนถึงตรงนี้แล้ว มันไหม้บ่ทันหมด นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ตรงนี้มันเพิ่งจะถึงตรงนี้ เฮาก็เบิ่งแบบนี้ก็ได้พี่น้อง แต่ถ้าดีที่สุดก็พี่น้องเบิ่ง พยายามเบิ่งควันไฟมันนั่นแหละ คือถ้าควันมันเป็นสีฟ้าสีใสแล้วนะ อันนั้นก็แสดงว่ามันไหม้หมดแล้ว ก็คือว่าล่ะ คือบางเตานี่ บางเตาก็พี่น้อง บางเตานี่มันควันเป็นสีฟ้านี่ บางทีอันนั้นมันก็เป็นขี้เถ้าก็มีนะ บางเตานี่ควันเป็นสีฟ้าแล้ว แต่ว่ายังไหม้บ่ทันได้หมดก็มีคือกัน เพราะฉะนั้นก็พี่น้อง เฮ็ดเตาถ่านนี่ มันบ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้อง คือมันเตาแต่ละเตา เตาแต่ละเตารูปแบบรูไฟรูควันอิหยังมันก็อาจสิมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดเตาแรก ทำเตาถ่านนี่คือเตาแรก เตาสอง เตาสามนี่ พยายามสังเกตพี่น้อง สังเกตว่ารูไฟรูควันมันนี่ ถ้าเราเอาเล็กขนาดนี้ หรือว่าเอาใหญ่ขนาดนี้นี่ ผลออกมาของถ่านนี่มันเป็นยังไง รอบเฮาจกนี่ เพราะฉะนั้นเฮาก็ค่อยๆปรับหาพี่น้อง ค่อยๆปรับหา ประมาณพู้นแหละ สี่ ห้า หก เตาพู้นแหละ มันถึงจะลงตัวแบบเป๊ะเลยนะ มันถึงสิได้ถ่าน 90% เลย ก็คือว่าล่ะ คือถ่านนี่ ถ้ามันเผาแล้วได้ครึ่งหนึ่งน่ะ แสดงว่าอุณหภูมิความร้อนยังไม่ได้ เตานี่พี่น้อง เตานี่ มันต้องได้ประมาณสัก 80% พี่น้อง นี่ เวลาเผาถ่านนี่ ไม้มันสิยุบประมาณนี้ ประมาณ 80% แต่ถ้ามันยุบลงครึ่งหนึ่งนี่ แสดงว่ามันไหม้เร็วโพด ควันมันออกหลายโพด ไฟมันเข้าหลาย เพราะฉะนั้นเฮาก็ปรับ ไปหรี่ไอ้ช่องไฟ ไปหรี่ช่องควัน ให้มันออกน้อยลง ให้มันไหม้ช้าลง ว่าง่ายๆคือลดอุณหภูมินั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเตานี่ ถ้าอุณหภูมิมันมากไปเยอะไปนี่ มันสิเฮ็ดให้ถ่านเฮานี่มันเป็นขี้เถ้าเร็วพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง ให้เตาเนี่ย ให้ถ่านนี่มันไหม้จนหมดเตา แล้วก็ถ่านนะมันเหลือประมาณ 80% ถ้าได้ 80% นี่แสดงว่าสุดยอดแล้ว เพราะว่าผมเฮ็ดเตาถ่านก็ได้ประมาณ 80% พี่น้อง 80 85% ก็เลยครึ่งเตาขึ้นไป เลยครึ่งเตาขึ้นไปอีกจักหน่อยประมาณนี้ สำหรับถ่านนะ อันนั้นคือลงตัวแล้ว ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ห่างหายไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ยากนำเวียกนำงาน ก็คลิปนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งว่าไอ้วิธีการดูควันไฟ เบิ่งเตาเผาถ่านแนวใดว่ามันไหม้หมดแล้ว ก็คือเบิ่งควันมันนี่แหละพี่น้อง ดูควัน ถ้ามันเป็นควันสีฟ้าใสอะ แสดงว่าอันนั้นแหละ ควันมัน เตามันไหม้หมดแล้ว ถ้าควันมันเป็นสีฟ้าใสนะ อันนั้นคือมันไหม้หมดแล้ว ก็ปิดได้เลย อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง แชร์ประสบการณ์พี่น้องเอ้ย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำบายดี